ครับเดี๋ยวมาดูวันนี้วันที่ สิบ สิบเอ็ดกุมภาพันธ์หกห้านะอันนี้ทานอัญชันเพาะใน เพาะในถาดในกล่องเพาะเอามาประมาณสามวันแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็เลยมาดูเพาะในทิชชู่ไง เพื่อจะดูว่ามัน มีเม็ดเอ่งอกมาสักเท่าไหร่ นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวลองดูแง้มๆดูเมื่อวานก็แอบดูมาหน่อยหนึ่งแล้วล่ะ คือว่าไปเอ้ยมีมีมีเหมือนกันมีเหมือนกันมีเหมือนกัน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่มะ เออนี่ไงนี่ไง ไอ้ขาวๆตรงกลางเม็ดเนี่ยเดี๋ยวคีบให้ดูเนี่ยน่าจะใช่เนี่ย กล้องเห็นไหม เออเนี่ยอ่ะเดี๋ยวดูภาพรวมๆกันละกันนะครับ อันนี้ใส่ทิชชู่ไว้ก็มีเหมือนกันอ่ะอันนี้อันนี้ก็ใช่อันนี้ก็ใช่นี่ไงแต่ว่ามันน้อยมากเนี่ย ขาวๆที่มันงอกออกมาน่าจะใช่แหละ ก็เอ้ยมีมีอยู่ไม่น้อยมีอยู่ไม่น้อย เราขั้นตอนให้ฟังเดี๋ยวจะเอาปุ๋ยเม็ดนะครับ โรยลงไปในถาดหลุมแล้วก็เอาปุ๋ยเม็ดเนี่ยกล้องดู ใส่ลงไปสองสามเม็ดตอนหนึ่งหลุมเนี่ย แล้วก็แล้วก็เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูก็ได้ จริงๆเราใส่เนี่ยประมาณอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เป็นปุ๋ยเม็ดปุ๋ยปุ๋ยมูลไม่ใช่เป็นปุ๋ยมูลสัตว์อัดเม็ดอะนะนี่ก็ซื้อมา แล้วก็ใส่ใส่ลงไปแล้วก็เดี๋ยวเราก็เอาดินดินดิน อ่ะดูกล้องดูเนี่ยดินดินเพาะ แล้วก็ใส่ลงไปประมาณสักครึ่งหนึ่ง แล้วก็หยอดเม็ดใส่ทีนี้เราก็แกะ ดินเพาะนะครับ ดินเพาะก็น่าจะเป็นมีแกลบอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นดินสามสิบแล้วก็ใบไม้นิดหน่อย เป็นใบไผ่นะ เอา มา มันเป็นปุ๋ยเม็ดนะเป็นปุ๋ยอินทรีย์เม็ดขี้วัวขี้หมักแล้วเขาก็มาทำเป็นเม็ดอ่ะเพราะว่าเราเป็นอินทรีย์เราไม่ได้ใช้เคมีนะครับ เลือกปุ๋ยเม็ดเพราะว่ามันสะดวกแหละ แล้วก็เดี๋ยว ตักดินใส่ปาดในนี้เลยก็ได้เหมือน ดินเพาะมันมันดีตรงที่ว่ามันละเอียดไง ละเอียดหน่อยแล้วก็ ไม่งั้นก็ต้อง ถ้าดินมันหยาบคือถ้ามันเป็นกากมะพร้าวสับอ่ะมันจะไปตันตันรูไงแต่อันนี้มันเป็นแกลบเยอะกว่าก็โอเค หยอดเม็ดสองเม็ดอะไรเงี้ยนะครับเพราะเผื่อมัน เผื่อเราลืมเงี้ยเราก็จะทิ้งไว้ในนี้ได้นานหน่อยเพราะมันก็จะมีอาหารอยู่ไง ปุ๋ยเม็ดมันจะละลายช้ามันไม่เหมือนปุ๋ยน้ำมันจะอยู่ได้นานเพราะว่ากว่ามันจะละลายก็หลาย เพลาแหละ อ่ะทีนี้มันก็ เอาเม็ด อัญชันใส่อันนี้ก็หลุมหลุมละเม็ดเลยอ่ะ แล้วก็ค่อยกดลงไป เดี๋ยวค่อยหยอด ที่นี่ทีนึงจะจำได้ไหมเอาเป็นแนวเดียวก็ได้แนวนี้ให้เสร็จเลยฮะ หยอดไปก่อนก็ได้นะหยอดหยอดหยอดไว้ มันพอได้เม็ดอัญชันมันใหญ่อะนะครับแต่เป็นเม็ดผักสลัดนี้ก็ ก็ได้นะก็เอาการแต่ว่าก็คนเขาก็ทำกันได้แหละ เออ นี่ครับ อันนี้ก็ อัญชันที่เพาะไว้ ก็มีขึ้นมาบ้างแล้ว เนี่ยนะออกมาแล้วเนี่ย ก็หลายอยู่นี่ถาดนี้ก็หนึ่งใช่ไหมหนึ่งสอง เริ่มเป็นขดๆมาแล้ว อันนี้ต้นนี้จะยาวหน่อยอันนี้ก็ขดๆขึ้นมาแล้วอัญชันนะครับ ก็เพาะไว้สามถาดแล้ว เพาะไว้สามถาด อันนี้ขึ้นมาเยอะหน่อย นี่เนี่ยมันขึ้นมา ใช่ไหม อ๋ออันนี้ถาดนี้ขึ้นมาเยอะ ยี่สิบสามกุมภาพันธ์หกห้านะครับอันนี้อัญชันนะ คือผมตั้งใจจะทำสวนสมุนไพรไงแล้วผมก็เลยทำอัญชันไว้ เพราะว่ามันทำน้ำ ผลไม้น้ำดอกไม้อัญชันเอาไปผสมในขนมจีนหรืออะไรก็ได้แล้วเนี่ยลงมาในถุงเพาะนะครับเขาก็เริ่มแตกมากขึ้น นี่นะครับแตกแตกใบจากเดิมนะ แล้วก็วันนี้รู้สึกว่ามันเขาชู ชูกิ่งก้านสดชื่นขึ้น เพราะว่าตอนย้ายแรกๆเนี่ยมันเขาจะแบบ สลบเหมือดเหมือนคนป่วยเลยเหมือนคนไม่มีแรงอ่ะนี่ก็ดีขึ้นเยอะนี่ทำไว้ประมาณจริงๆอยู่ในถาดประมาณสามร้อยก็เกือบเกือบสี่ร้อยอ่ะเดี๋ยวเอามาลงถุงค่อยๆทำช่วงนี้ก็ยุ่งๆฝนตกเลยครับ